ผมว่ารถ custom มันเป็นจิตวิญญาณที่แสดงให้เห็นถึงตัวตนของเรา มันคือความสุขที่ผมได้มองมันทุกๆวัน ได้เติมนั่นเติมนี่ไปทีละเล็กละน้อย ค่อยๆใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปในรถ เวลาที่เอามันออกไปขับขี่ มันเหมือนได้เดินทางไปสู่ความทรงจำดีๆในวัยเด็ก ก็แค่ขี่ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องซิ่ง ออกไปใช้เวลากับเพื่อนๆ ที่รักในสิ่งเดียวกันกับเรา มันไม่ใช่การขี่ไปให้ถึงจุดหมาย แต่มันคือการสร้างความหมายของการขับขี่ ผมหมูหยองซุส Custom ผมเลือก Yamaha XSR 155
เพราะความสุขเร่งชีวิตให้เร้าใจ Yamaha Rave Your Heart.